ปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เรามีอยู่ในสังคมทุกวันนี้ นั่นคือผู้คนเริ่มมีอายุมากขึ้น ดวงตามีแนวโน้มจะเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ การมองเห็นคือหนึ่งในประสาทสัมผัสที่ขาดไปไม่ได้ แต่ก็เสื่อมถอยตามความชราที่เพิ่มมากขึ้น ผมเองก็เพิ่งเข้าสู่วัย 40 ปี ผมก็เริ่มสังเกตว่าดวงตาของผมมีผลกระทบแล้ว พวกเราจำเป็นต้องบำรุงสายตาให้มาก เท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อชีวิตประจำวัน ซึ่งเรามักจะลืมนึกถึงเรื่องนี้ การบำรุงดวงตานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยสารอาหารสำคัญที่เข้าไปบำรุงได้อย่างถูกจุด ด้วยสารอาหารบางชนิด คือสารสกัดจากบิลเบอรี่ เบต้าแคโรทีน สารลูทีน สารอาหารที่กล่าวมานี้ได้ถูกพิสูจน์เป็นระยะเวลานานในทางวิทยาศาสตร์ ว่ามีผลช่วยบำรุงดวงตาและการมองเห็น สารอาหารทั้งหมดนี้เมื่อผสมเข้ากับเทคโนโลยีสารอาหารเสริมแบบเจล จะเกิดสารอาหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะบำรุงและดูแลสุขภาพดวงตา การใส่สารอาหารบำรุงสายตาหลายชนิดทำให้สามารถดูดซึมได้ในคราวเดียว เข้าไปบำรุงดวงตาของคุณ เข้าไปถึงเซลล์ที่ต้องการการบำรุง เซลล์รูปแท่ง เซลล์รูปกรวย จอประสาทตา ทั้งหมดนี้จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างประณีตที่สุด ด้วยสารอาหารที่เหมาะสมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์วิส ทุกปัญหาเรื่องการมองเห็นบำรุงด้วยเจลพลัสวิสนะครับ